ถ้าท่านใดนะครับอยากจะร่วมบันทึกภาพนะครับผมกับน้องบอยนะครับมิสแกรนด์นครพนมนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับจะได้ร่วมบันทึกภาพด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับต้องขอบพระคุณนะครับท่านครูผู้ฝึกสอนนะครับคณะอาจารย์นะครับรวมไปถึงนะครับวันนี้นักแสดงนะครับมากถึงหนึ่งร้อยชีวิตที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับต้องมนที่ทุกคนต้องมานะครับมาแล้วจะรู้อยู่แล้วก็จะรักนะครับเชื่อว่าหลายๆท่านตอนนี้นะครับอยู่แล้วมาแล้วนะตอนนี้จะหลงรักจังหวัดนครพนมด้วยนะครับอ่ะท่านไหนหลงรักจังหวัดนครพนมส่งเสียงดังๆสุดยอดและแน่นอนนะครับผมต้องถือว่าพิเศษมากๆด้วยนะครับผมเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ ผมตอนนี้นะครับผมจะได้ให้นักแสดงนะครับรวมไปถึงท่านผู้มีเกียรตินะครับได้ร่วมบันทึกภาพด้วยนะครับกับปรากฏการณ์